สวัสดีครับผมผมกบนะครับ วันนี้ครับ หลังจากที่เลขออกครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับบางคนครับที่ว่าถูกเลข กับเสียใจกับทุกๆคนครับที่ว่าไม่ถูก ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับที่ไม่ถูกเลข ผมซื้อเลขครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับหนึ่งกุมภา หมดเยอะเหมือนกันครับลอตเตอรี่ก็หมดหลายแล้วก็อย่างว่าก็หมดประมาณหนึ่งเลย แต่ยอมรับว่าครับว่าเสียดายเนาะ เลขอีกยังครับมาออกตัวเดิมอีกแล้ว ผมเคยเอาเลขลงครับของงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเลขศูนย์หกสาม บัวจะเป็นเลขลับวงในของพี่นภพรหรือเลขความฝันของหลายๆคนครับไอ้ศูนย์หกสามเนี่ยมีหลายเจ้ามาก แต่ มันมาออกย้อนหลังเฉยเลย แต่ก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะงวดนี้ครับแปลกมากครับเพราะว่า เลขมันเข่าน้อยน้อยครับ เลขดังที่ว่าดังๆครับมันก็ไม่มา สุดท้ายครับมันก็ไม่มาจริงๆครับ มื้อนี้ ผมก็ต้องมากราบขอโทษขออภัยจริงครับที่ว่าเลขมันไม่เข้าเนาะทั้งเลขความฝันทั้งเลขนู่นนี่นั่นก็คือมันไม่ค่อยเข้า จ๋าๆมันไม่เข้าจ๋าๆเลยแต่ก็อาจจะมีบางคนครับที่ว่าถูกเลข แต่ว่าส่วนความฝันของผมนี่ครับ มีหลายคนที่ว่าถูกสามตัว เพราะว่าเขาซื้อเลขตัวเดิม ก็คือเลขที่ว่าเพิ่นตามนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผมก็บอกได้เล่าความฝันของหลายคนมากเลยครับ เขาก็บอกว่าเขาจะตามเลขตัวเก่าจะตามเลขตัวเก่าสินะซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือมันจะมีหลายเจ้ามากเลยที่ว่าถูกเลขสามตัว ก็จะมีทั้งเลขลับวงในของพี่นาพรครับ ตรงตรงจ๋าๆเลยคือ ศูนย์หก สาม คือแกให้เลขวงในมาศูนย์หกสาม แล้วก็มีเลขความฝันของปู่สงครับ ฝันได้ตรงๆเลยคือศูนย์หกสามแต่ว่ามันมาออกย้อนหลังเฉยเลยครับ แล้วก็จะมีของแม่กล้วยครับฝันได้หกศูนย์สาม งวดเมื่อกี้ผมก็ทักไปถามแกแกก็ไม่เล่าความฝันให้ฟังแกบอกว่าแกจะตามตามเลขตัวเดิมซึ่งมันออกจริงๆครับและของพ่อเซียนครับคือหกศูนย์สาม ผมไปทักไปหาเล่าแกบอกว่าให้ตามเลขตัวเก่าซึ่งมันก็ออกหกศูนย์สามตัวเดิมเป๊ะเลย แต่ก็มีหลายคนครับงวดนี้ที่ว่าถูกเลขสามตัวก็ทักมาหาผมหลาย เติบเหมือนกันแต่สำหรับผมครับผมยอมรับว่าผมไม่ถูกเลขนะงวดนี้ครับไม่ถูกสักตัวเลยครับ ว่าจะเป็นสองตัวล่าง ลอตเตอรี่ก็ไม่ถูกครับสามตัวโต๊ะตรงก็ไม่ถูกครับงวดนี้ คนอื่นบ่ถือผมก็บ่ถือครับ แต่ว่าผมก็ถูกเลขมาหลายงวดเหมือนกันแหละครับแต่ว่างวดนี้ผมผมบ่ถูกแต่ว่ามื้อนี้ครับผมก็จะมาบอกเลขต่องวดของผมเหมือนเหมือนเดิมครับ ต่องวดของผมครับงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาครับผม เลขของผมนะครับนอกงวดนี้ครับผมจะให้เลข แปลกๆได้งวดนี้เพราะว่าผมจะ บ่ตามแล้ว คือ บ่แม่นว่าจะบ่ตามแหละผมจะยังตามครับเมื่อกี้มันเหมือนกับมันมีแมงเขาตาครับ ก็เลยรู้สึกว่าตำตึกเมื่อกี้ แดงซ้ำคอยออกแดงๆนะครับเด้อเป็นออกแดงๆแบบคือตาได้ไหม คือเลขต่องวดผมครับงวดนี้ครับก็คือเลขที่ว่าผมมักแค่ได้คนนี้ เจ็ดหนึ่งห้า คือเจ็ดหนึ่งห้าครับอันนี้คือที่ว่าผมชอบมาก ลองลองครับก็จะมีหกหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้านี่คือเลขรองที่ว่าผมจะซื้อ ผมเนี่ยจะยังตามเลขที่ว่าผมซื้องวดเมื่อกี้งวดที่ผ่านมาครับผมซื้อเยอะเหมือนกันครับ ผมจะยังตามครับคือแปดสองเจ็ด กับห้าสองเจ็ด นี่คือเลขที่ว่าผมจะตามครับงวดนี้ครับ คือแปดสองเจ็ดกับห้าสองเจ็ดที่ว่าผมจะตามแต่เลขต่องวดของผมครับงวดนี้คือเจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้านี่คือเลขต่องวดผมอย่าลืมไปตัดเล่นครับเผื่อมันจะมาสองตัว แต่หากว่าห้าบ่มัก กลับมาเป็นยังครับแค่ลองจดไว้ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ครับเลขของผมเนี่ยมันจะเข้ามาแทบทุกงวดเลยแต่ว่างวดงวดเมื่อกี้ครับมันไม่เข้าไม่มาเลย และการเลขของผมครับหลายๆคนฝันแทบจะไม่ค่อยมีศูนย์ด้วยซ้ำบังเอิญครับมาทั้งศูนย์บนศูนย์ล่างเลย เจ็บเลยครับ งวดนี้ครับลองเบิ่งครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ด ผมก็ต้องขอกราบขอโทษไปจริงครับเพราะว่าเลขมันไม่เข้าเนาะ ตัวนี้เหมือนจะได้เหมือนจะฝันดีแหละ ปกตินี่ครับผมบ่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนมานะครับเพราะว่า ผมจะบ่ค่อยนอนมาไหนผมจะไปนอนช่วงเช้าครับแต่ว่าสักพักหลังๆมานะครับรู้สึกว่า ง่วงเด้ บัดพอเวลานอนครับมันก็บ่หลับไป ก็เลยบ่ค่อยได้ฝันนำเขาบ่เถื่อแต่ก่อนครับฝันดูดูครับแต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ฝัน ตัวเลขทุกตัวเลขครับที่ว่าผมเอามาเล่าเนาะ มันก็ไม่ใช่เลขของผมเด้มันเป็นเลขของคนฝันนู่นฝันนี่พี่ครับก็เอามาเล่าครับก็ผมก็แค่เอามาเล่าเป็นแนวทางผมกับบอสมารถครับ บอกได้ว่าเลขมันจะมาตัวไหนแต่ว่าบางคนดูเนี่ยเอามาตัวเอามาบอก ผมก็จะมาบอกต่อ นี่บอกไปเอามาครับมันจะหลับเลย ตอนเนี้ยครับที่ว่าผมนั่งบอกอยู่นี่คือประมาณเกือบตีหนึ่ง ผมก็ได้ คุยกับหลายๆคนครับก็เลยเพิ่งมีเวลามานั่งพูดคลิปนี้ครับน่าจะเป็นคลิปแรกครับหลังจากที่เลขออก บอกตามตรงครับว่าศูนย์หกสามในคลิปไม่มีเลยแต่ว่าศูนย์เก่าครับมีอยู่หลายเจ้าอยู่ครับแต่ว่าก็คือว่าครับไม่ค่อยได้เน้นเลขสองตัวใช่ไหมก็เลยแบบอาจจะไม่จังเท่าไหร่ศูนย์เก้ามีอยู่ครับแต่ศูนย์หกสาม ไม่มีเลย อีหยังคือสิมาหาดูแท้ แต่วันเด็กหน้าหรือว่าง่วงวะ ถ้าง่วงแล้วก็ฝันนะครับเนาะอยากฝันเหมือนกัน หลายๆคนครับเพิ่นฝันก็อยากฝันคือเพิ่นเหมือนกันได นานๆครับจะฝันทีเดี๋ยวผมครับขออนุญาตบอกตัวเลขอีกรอบนึงครับ เลขต่องวดของผมครับงวดนี้คือเลขเจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า สี่หนึ่งห้าแล้วก็เลขที่ว่าผมจะตามซื้อครับก็คือแปดสองเจ็ดแล้วก็ห้าสองเจ็ดครับนี่คือเลขของผมกบนา จดไว้ครับแค่ไปก็ได้เผื่อตัวเลขของเรา แต่ หาวดูแห้ง แปลกครับบ่หัวเป็นหยังหรือว่าจะง่วงบ่ปกติก็มื้อนี้ครับก็แทบจะนอนอยู่หมดมื้อ หรือว่าบ่ถูกเลขบ่ครับก็เลยรู้สึกว่ากระจิตกระใจมันบ่ค่อยตื่นเต้นปานใด นะครับเนาะ ผมว่าบ่ได้บ่แม่นแค่ผมคนเดียวดอกผมผมคิดว่าน่าจะได้หลายคนอาจจะเป็นเหมือนกัน ก็คือ ถ้าหากว่าบ่ถูกเลขแล้วรู้สึกว่ามันสิห่อเหี่ยวสินะครับเนาะ ขออนุญาตไปด้วยครับ คอแห้ง ช่วงนี้ครับปั๊มๆเป๋อๆนอนก็ไม่นอน เลขก็บ่ถูกเงินก็เสีย อีกบ่จักมื้อครับก็จะจัดบุญพ่อเนาะ จะจัดงานศพพ่อครับไม่ใช่งานศพพ่อคือจะเฮ็ดบุญร้อยวันของเพิ่นครับเอาเอาไอ้กระดูกเพิ่นเข้าถาด ก็เลยแบบกระจิกกระใจก็เฮ็ดหลายอย่างครับก็เลยบ่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวอาจจะว่าจะถือเลขแน่เพื่อสิได้สมทบเฮ็ดเฮ็ดบุญให้เราครับแต่ก็ บ่ถูกซ้ำ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถูกเลขมาหลายงวดแล้วงวดนี้ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมี ลองมึงครับว่าจะเป็นยังไงงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย ก็ไม่แน่นะครับเนาะตัวเลขทุกตัวเลขครับ บอสามารถจะเดาได้ครับอาจารย์แม่นๆใครที่ว่าให้เลขดังๆ เข้ากับบุ้งครับว่ามันจะมาจะมาเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเป็นแค่การคำนวณเป็นแค่ความฝันเป็นเพียงแค่การคาดคะเน สุดแล้วแต่ โชคครับ นะครับจริงๆครับบางคนไม่ฝันบางคนไม่มีเลขใดๆทั้งสิ้นบัตรพ่อไปซื้อถูกก็มีครับบางทีมันก็เดายากนะครับเนาะ ก็แล้วแต่ว่า บุญกับโชคครับที่มาพร้อมกันบ่ถ้าหากว่าดวง วาสนา มาพร้อมกันก็อาจจะได้โชคก็ได้แต่สำหรับผมครับผมก็อยากหาแนวทางที่ว่ามีตัวเลข เอาใหม่ทุกคนในพิจารณาใช่ไหมครับก็ไม่ว่ากันไม่ว่าเลขตัวไหนที่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า มีที่มาที่ไปก็จะเอามาหล่อเห็นพิจารณาครับส่วนใหญ่ครับของผมนี่ครับ มันแปลกตรงที่ว่าเวลาเดเลข ตัวเดียวกันก็ตัวเดียวกันหลักๆเลยมันออกก็ออกเหมือนกันเป๊ะเหมือนงวดที่ผ่านมาครับเจ็ดเก้าเก้า เก้าเจ็ดเก้านะครับมีประมาณสามสิบกว่าเจ้าครับ มันก็ออกตรงเป๊ะเลยงวดนี้ครับ เหมือนกันหลายเจ้ามากแต่ก็ไม่มาเห็นป่ะครับ งวดนี้ครับลองเมืองเด้อนี่สิบเจ็ดเพื่ออาจจะไม่ให้โชคก็ได้ ขอบคุณหลายๆขอขอขอบคุณทุกท่านหลายๆที่ว่าติดตามรับชมนะครับเนาะงวดนี้ลองลุ้น อีกรอบนึงครับผม